สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะพามาดูไม้ทำรั้วค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า ตอนนี้จะเป็นไม้ที่เขาผ่านะคะเพื่อนๆ เขาจะเอาไปเจาะรูนะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณสี่รู แล้วเขาก็จะเอาฝังดินแล้วก็จะดึงนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้คือเขาออเดอร์แบบผ่านะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ แบบนี้เลยงามงาม คนไหนสนใจสั่งได้นะคะเพื่อนๆ เรารับหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือตรงไส้กลางของไม้ที่เราผ่านะคะเพื่อนๆ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เขาผ่าเสร็จปุ๊บแล้วอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ไส้กลางมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาไปดู ไม้ที่เขาสั่งเป็นทั้งลำค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือไม้ที่เขาสั่งไว้ทั้งลำนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ท่อนค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้อ่ะรั้วทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เขาส่วนมากเราถ้ามันเป็นไม้อ่ะลำกลมๆนี้เขาจะไป ไปทำเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเสาหลักค่ะ ไว้ ไว้เอาไว้อย่าง อย่างไปฝั่งนึงนะคะเพื่อนๆ งามมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขอเราขอเก็บภาพนิดนึง สวย แบบนี้เลย เพื่อนๆ สวยงาม ทั้งหมดนี้เป็นไม้ยูคาลิปตัสนะคะเพื่อนๆ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ท่อนจ้า เขาสั่งแต่เรายังไม่ได้ไปส่งเนาะ ส่งวิกตอเรียค่ะ ความยาว สองเมตรสี่สิบ ค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนึง นี่ค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีเขาทำรั้วที่นี่นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ จะพามาชมไม้รั้วที่นี่นะคะ ถ้าเขาสั่งเป็นไม้ เอ่อ ผ่าแล้วนะคะ เพื่อนๆเขาจะมาทำลักษณะนี้ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเจาะรู เนาะ เจาะ เจาะรูสี่รู เสร็จปุ๊บก็จะสอด อ่า ลวดหนามเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ มันก็จะสามารถดึงให้ตึงได้ ถ้าแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้ตะปูค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ขึงขึงให้ตึงได้ เดี๋ยวจะพามาดูไม้ที่เขาสั่งเป็นไม้ทั้งลำนะคะ ว่าเขาเอาไว้ทำอะไร เขาเอาไว้เป็นเสาหลักค่ะเพื่อนๆค่ะ เสาหลักไว้ขึงระหว่าง อ่า เหมือนเป็นหัวมุมค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะมันจะแข็งแรงเนาะนี่ค่ะ ถ้าเป็นไม้ทั้งลำก็จะเป็นลักษณะนี้เขาจะเอาไว้ขึง ขึงหัวมุมค่ะเพื่อนๆให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นเนาะ เป็นลักษณะนี้เลย โอเคไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าได้ความรู้นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ฝาก Muller Farm ไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะคะ บายค่ะ